พ่อย่างไก่บ้าน ตีไก่ หอมหอม แม่ทำน้ำจิ้มหรือยังแม่
ยัง กำลังนั่งเล่น
กำลังนั่งเล่น แล้วก็บ่นไปเรื่อยเปื่อย ไก่ ไก่ ไก่
ไก่เยอะแยะ
ไก่เยอะแยะ
ยังไม่กิน
บรรยากาศฝนมาแน่ๆ วันนี้ มาแน่ๆ จะได้กรีดยางหรือเปล่า
เอ็งจีพวกเราไหมเยอะกว่าโต
ยังไม่ได้พูดกับใครเลย
คิดว่าปุ๋ย
ไม่ได้พูดกับใคร ฝนมาแน่ๆ มานะ อย่ามาใกล้นะ เดี๋ยวโดนจับย่างนะ ไก่ย่าง ไก่บ้าน ย่างหอมหอม
จานนิดเองไหม
ให้อยู่กันทั้งหมดเลย สามคน ทั้งหมู่บ้านเลยวันเนี้ย เมื่อกี้อยู่
เขาจะทำแบบไหน
เออ เขาจะทำอะไรกินก็เรื่องของเขา แบ่งไก่ครึ่งตัวไปให้น้องชายเขา เอาไปตีไก่หนึ่งตัว กินได้สองบ้านสองครัว บ้านนี้ทำไก่ย่าง ย่างเตาถ่าน ทาเกลือไหมพ่อ
ทาแล้ว
ทาเกลือแล้ว แล้วก็
ทำน้ำจิ้ม
ยังทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวยายจะลุกไปทำน้ำจิ้ม ไว้ให้พ่อย่างสุกก่อน ข้าวหุงเสร็จแล้ว ว้าว มีตับด้วย มีตับ ทำอะไรอีกล่ะพ่อ
นี่พ่อจะเอาไส้กิน
<laughs> คนย่าง อีกคนย่างเอาขโมยเอาไส้ไปกินละ มาใกล้นะ เดี๋ยวโดนเขาจับย่างนะ โดนนะพ่อแก
หมามันอยากเล่นด้วย
หมามันอยากเล่นด้วย ใกล้เสร็จแล้ว ไก่ย่างเตาถ่านหอมๆ ฝีมือคุณพ่อ
กิน
กิน